Des matchs, toutes compétitions confondues des Ukrainiens.
สวัสดีทุกคน
Ça se ressent difficile de trouver des espaces au sein de cette défense.
สบายดีทุกคน มาคุยกันได้นะจ๊ะเที่ยงฝรั่งเศสเวลาคุยเนี่ย regardez c'est YouTube c'est facile
Illusion,
Oui c'est Facebook c'est très difficile
et c'est sur les
ก็ได้นะคะ ตอนนี้ ฝรั่งเศส 3 ทุ่ม 15เมืองไทยก็ประมาณตี 2เนาะตี 3เนาะสวัสดีกันทั่วโลกนะคะ ทุกคน
Stepanenko.
ไม่รู้จะคุยอะไรกันทำอะไรกันบ้างเอ่ยทุกคน เห็นไหมเที่ยงกำลังทำปลาอะไร เนื้อส้มค่ะ กับปลาส้ม
Faire sortir les Bleus.
ไว้กินไว้ ทำงานค่ะวันจันทร์เริ่มทำความ
Les Ukrainiens
สะอาดความทำงานแล้วนะคะ
très bien sur la largeur aussi.
นี่ปลาส้มค่ะ
De 4 derrière, mais
แล้วก็
ça travaille bien, ça
อันนี้ก็ไก่ส้มกับเนื้อส้มใส่รวมกัน
Surtout l'appui
แล้วก็นี่ผลไม้
travailler très défensivement
นี่ก็มะม่วงค่ะ เริ่มทำงานทักทายกันได้นะคะ ทุก คน
Quand on est dans cette phase
นี่ค่ะ
de défense.
แล้วก็นี่ผักในข้าวหุงไว้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
La force de l'équipe de France.
มาชมกันได้นะคะ มาคุยกันได้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูอันนี้ค่ะ ดูผู้บ่าวดูหมูดูอันนี้ดูฟุตบอลนะคะ
Qui de cette
ก่อนดูภายนอกมืดหมดแล้วนะคะ
Malheureusement pour
ก็มืดหมดแล้ว
plus emmener le ballon, l'accélération aussi.
มืดหมดแล้วค่ะ มืด
Comme
จักรยานค่ะ
Très bien repris.
จักรยานที่เที่ยงไปทำงาน ก็มีจักรยานไปทำงานนะคะ จักรยานคันนั้น
2 minutes
เดี๋ยวใส่ไปทำเดี๋ยวขับไปทำงานแล้วนะคะ
de
ทุกคน
Toujours 0-0 entre l'Ukraine et l'équipe de France.
เป็นอย่างนี้แหละค่ะทำกับข้าว Hello how are you Hello how are you อะไร <laughs> Hello how are you
Mykolenko,
Are you come from
difficile à
โอเค bye bye เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้
De la part
นะคะ ไม่มีใครเข้ามาไม่เป็นไร ดูย้อนหลังก็ได้นะ คะ
sur le visage
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะจบกันใหม่นะคะ
Plaisir est tellement importante.